สวัสดีครับชาว Crypto Rangers ทุกคน คลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการ Backtest CDC Action Zone เวอร์ชัน3 นะครับ เห็นเพื่อนๆถามกันมาหลายครั้ง จริงๆผมมีสอดแทรกเข้าไปตามคลิปก่อนๆหน้านี้เข้าไปแล้ว แต่ คลิปนี้ทำแยกขึ้นมานะครับ เพื่อที่บางทีเพื่อนคนไหนสงสัยผมจะได้ ให้มาดูคลิปนี้กันเลยนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิธี backtest CDC Action Zone Version 3 ก็เราก็มาที่ ขั้นแรกก็มาที่ Strategy Tester ตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะเลือกคลิกตรงนี้ Indicator Strategy นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ไป search หาคำว่า AZ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ V3 เราก็มาเลือกตัวนี้ ครับ เข้าไปในระบบของเราของคุณ Flower Season นะครับ คนนี้นะครับ ตอนนี้ผมใส่เข้ามาแล้ว พอใส่เข้ามาแล้วเราจะ set up กันยังไง ก็ มาเข้าตรงฟันเฟืองตรงนี้ หรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้ามันเข้ามาแล้ว เข้าไปตรงฟันเฟืองตรงนี้ นะครับ หน้า property คุณจะเซตตอนนี้เป็นคือตัวนี้คือ initial capital คือเงินทุนของเรานะครับ ว่าเราจะใส่เท่าไหร่ ผมทดลองใส่ไปเป็นพันเหรียญแล้วกันนะครับ1,000 US ดอลลาร์ เราก็ใส่เป็น1,000 US ดอลลาร์แล้วก็มาเลือกcurrency นะครับ เป็น US ดอลลาร์ order size ผมจะเลือกเป็น 100%เลยนะครับ เพราะว่าผมจะ เลือกเป็น 100%เพราะว่าผมจะในสมมุติฐานที่ว่าเราจะ ทบเงินเข้าไปเรื่อยถ้าเรามีกำไรนะครับ100%เลยนะครับ อันนี้คือที่ผม กำหนดไว้ แต่คนอื่นจะไปใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ อาจจะเป็น 50% 20%ก็แล้วแต่ แต่ผมใส่ 100%เลยนะครับ แล้วตรงนี้ก็มาเลือกเป็น percent of equity นะครับ ตรงนี้ ส่วนตรง commission ผมใส่เป็น 0.1 นะครับ เพราะว่ามันเป็น ค่าธรรมเนียมค่า commission ของ Binance ก็อยู่ที่ประมาณนี้ครับ น่าจะน้อยกว่า 0.1 นะครับ ถ้ามีใครมีได้ส่วนลดนะครับ ก็ใส่ไป 0.1% ตรงนี้ นะครับ แล้วก็เราก็ไปเข้าที่หน้า input ผมก็มาจะติ๊กตรงนี้นะครับ ก็ติ๊กเหมือนผมเลยทำหน้านี้ให้เหมือนผมเลยก็ได้นะครับ ติ๊ก profit บวก fund นะครับ gear up float แล้วก็ percent risk percent risk per trade ผมก็ใส่ 100% ไปเลยนะครับ คนอื่นจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับผมแล้วก็ส่วนอื่นตรงนี้ผมก็ ติ๊กตามนี้เลยนะครับ source data เลือกเป็น close ผมเลือกเป็น close นะครับ ตรงนี้ Fast EMA กับ Slow EMA ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ก็ปกติตามนี้เลย นะครับ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้ผมไปแก้อะไรบ้าง แต่ก็เซตไว้ตามนี้เหมือนผมเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับล่างๆนี้ ก็ดูกันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ โอเค ก็ตามนี้เองแค่นั้นเองผมก็เซตแค่นี้นะครับ ง่ายๆ ก็กดโอเค ผล backtest ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ BTC อย่างนี้นะครับ win rate 52.17% นะครับตั้งแต่ปี 17 นะครับ ผมเซตรู้สึกใช่ตั้งแต่ปี 2017 หรือใครจะมาเปลี่ยนตรงนี้เป็นให้นานกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็จนถึง ปัจจุบันผมก็เซตเป็น 9999 ไปนะครับ เรื่อยๆ แล้วก็มาดูผล backtest ตรงนี้นะครับ แค่นั้นเอง คลิปนี้ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ก็ถ้า สงสัยอะไรก็ลองถามมาได้นะครับ โอเค งั้นผมขอจบคลิปนี้ก่อนละกัน ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ